ครับ
สวัสดีครับผมแสงตะวัน ส.พอมรนะ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบเดือนนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.พอมรนะ
อยู่ที่จังหวัด
สงขลา
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ครับผม ก็มีเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
20ย่าง21
สูงเท่าไหร่ครับ
168
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57 58
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกล้องสนั่นเนาะ
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมการต่อยหรือยัง
ก็ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่อง
วันนี้มาเจอกล้องสนั่น
ครับผม
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆ
ตามสไตล์เรานะมีอะไรที่แก้ไขวุ้ยก้อยเดียว
ครับผม ครับ
ล่าสุดเราต่อยใครไป
ต่อยกัปตันวันของผม
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนนะ
ชนะคะแนนไปก็เวทนี่เลย112
ครับผม
เพราะวันนี้มวยรอบด้วย
ครับ
แล้วคิดว่าวันนี้เอาชนะกลับบ้านได้ไหม
ก็เอาชัยชนะกลับบ้านได้แน่นอน
เมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็มาเกิน
ประมาณ
ประมาณปอนด์นึง
ก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะ
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะด้วยนะเพราะวันนี้มวยรอบ
ครับผม
ด้วย
ครับ
คุ้มมากี่กิโลครับ
ก็7 กิโล
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
ก็50 ครั้ง
คนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดสตูล
เด็กสตูล
ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ ฝาก FC ส.พ.มแล้วก็ FC แสงตะวันทุกคนช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้ วันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องเจ็ดสีเลยในมวยรอบปูนเสือ
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีมากครับ โอเค